สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมจากที่ตัวเกมได้ทำการประกาศนะครับว่าจะมีการอัปเดตเวอร์ชัน5.7.0 ในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับจะมีการอัปเดตนักเตะที่ย้ายทีมแน่นอนครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตนะครับว่านักเตะคนไหนบ้างที่ทำการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะยกมาแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับผมใน EP แรกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะได้ทำ EP 2 ให้นั่นเองครับผมโอเค มาเริ่มกันที่คนแรกครับผมนั่นก็คือเบนเทกัวนั่นเองครับผมย้ายมาจากยูเวนตุสนั่นเองครับผมสู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับซึ่งเขาไม่ได้ย้ายมาแค่คนเดียวนะครับผมก็คือจะมีคูลูเซฟกี้นะครับผมย้ายมาด้วยนั่นเองครับจากยูเวนตุสเช่นกันนะครับผมสู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับผมนั่นก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คือสอยมาได้ทั้ง 2 คนเลยนะครับจากยูเวนตุสนั่นเองนะครับผมและคนต่อมาครับผมหวนกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับผมสำหรับคริสเตียนอีริกเซนนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เขาได้ป่วยนะครับผมจากการแข่งขันฟุตบอลยูโรที่ผ่านมานั่นเองนะครับและกลับมาที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผมนักเตะขาออกนะครับก็แอนโทนีมาซิยาครับผมก็คือย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปสู่เซบียานั่นเองนะครับและคนต่อมาผมที่ย้ายจากแมนยูนะครับก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับผมย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสู่เอเวอร์ตันนั่นเองนะครับและมาที่เอเวอร์ตันแล้วนะครับผมก็ยังมีคนหนึ่งนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับผมก็คือเดลลี่แอลลี่นะครับผมย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับผมมาสู่เอเวอร์ตันนั่นเองนะครับและหลังจากที่ยูเวนตุสนะผมได้เสียนักเตะขาออกไป 2 รายนะผมนั่นก็คือมาดูขาเข้ากันบ้างนะครับคนนี้เลยผมดูซานวลาโฮวิชนะครับผมก็คือเป็นที่ต้องการของทีมยักษ์ใหญ่หลายๆทีมมากๆเลยนะครับสำหรับดูซานวลาโฮวิชนะครับผมก็เมื่อคืนก็ได้ลงสนามประเดิมนัดแรกให้กับยูเวนตุสแล้วนะครับผมก็ได้ซัดประตูไปด้วยนะครับผม 1 ประตูนะครับและคนต่อมาผมนักเตะขาเข้าของยูเวนตุสครับผมซาคาเรียครับตำแหน่ง DMF นะครับผมนี่ก็ซัดประตูไปด้วยเหมือนกันนะครับผมให้กับนัดประเดิมสนามนัดแรกของยูเวนตุสนะครับผมนั่นก็คือ 2 คนนี้นะครับนักเตะใหม่นะครับผมก็คือซัดไปคนละ 1 ประตูนั่นเองนะครับผมในเกมเมื่อคืนนี้ และมาที่ฝั่งลาลิก้ากันบ้างครับผมสำหรับทีมเจ้าบุญทุ่มนะครับถือได้ว่าเสริมทัพโคตรโหดเลยนะครับผมสำหรับ FC บาร์เซโลนาคนแรกครับผมอาดามาตาโอเล่ครับผมย้ายจากวูฟนะครับผมไปสู่ FC บาร์เซโลนานั่นเองนะสำหรับรถถังฝั่งธนครับผมอาดามาตาโอเล่นั่นเองนะครับและคนต่อมาครับผมปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับผมย้ายจากอาร์เซนอลไปสู่ FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเสริมทัพโคตรโหดเลยทีเดียวนะครับสำหรับ FC บาร์เซโลนาและยังมีอีกหนึ่งคนครับผมที่ย้ายไปก่อนหน้านี้ครับผมนั่นก็คือเฟอร์รานตอเรสนั่นเองนะครับก็ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมไปสู่ FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมและคนสุดท้ายครับที่ผมมาปิดท้ายใน EP นี้นะครับผมก็คือเอาใจแฟนหงส์นะครับผม หลุยส์ ดิอาซนั่นเองครับผมก็ประเดิมนัดแรกได้ไป1แอสซิสต์นั่นเองนะครับผมในเกมที่ชนะคาร์ดิฟ 3-1 นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ EP แรกที่ผมได้หยิบยกมาแค่บางส่วนนะครับสำหรับนักเตะที่มีการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมและยังมีอีก 2 คนนะครับผมที่ผมขอนำเสนอก็คือทางด้านของอาวาเรสนะครับผมก็คือจูเลียนอาวาเรสนะครับที่มีการเซ็นสัญญาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้านั่นเองนะครับซึ่งน่าจะยังไม่มีการอัปเดตนะครับเพราะว่าเจ้าตัวยังเล่นให้กับสโมสรปัจจุบันอยู่นั่นเองครับผมและคนสุดท้ายก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้นั่นเองครับผมก็จากข่าวสารที่ทุกคนได้รู้กันนะว่าเรอัลมาดริดหรือราชันชุดขาวนะครับผมได้มีการเซ็นสัญญาล่วงหน้าสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นเพียงการเซ็นล่วงหน้าเท่านั้นนะครับผมก็คือจะย้ายมาหลังจบซีซั่นนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมหากผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับตกหล่นนักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะมาทำให้ใน EP 2 นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ